สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสหรือว่าโชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้ วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ เอาละครับที่นี้เราจะมาดูกันว่าดวงของท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์กันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ ดวงวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต โชคลาภจะมีหรือไม่มาดูกันครับ ชาววันอาทิตย์ครับวันนี้ มีโอกาสที่ดี มีการงานที่มั่นคงขึ้นมี ทรัพย์สินรายได้รวยขึ้นนะครับและก็ความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนอกจากว่าท่านอาจจะพอใจอยู่คนเดียวก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง รายละเอียดต่างๆของดวงนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับนั่นคือ Justice เรื่องโอกาสดีในการที่ ชาววันอาทิตย์นะครับจะสามารถจัดการแก้ไขปัญหา ได้นะครับอะไรที่เคยผิดพลาดอะไรที่ไม่ดีมาก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ก็สะสางได้เรื่องงานเรื่องสัญญาเรื่องความไม่เข้าใจเรื่องอะไรที่มันไม่ถูกต้องก็จะได้รับการแก้ไข ทำสัญญาใหม่เจรจาตกลงกันใหม่ๆด้วยรวมทั้งเรื่องของกฎหมายเรื่องของการทำนิติกรรมก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีลูกหลานบริวารก็จะมีส่วนร่วมใน อะไรใหม่ๆนะครับกิจกรรมบ้างความรู้สึกดีๆและความผูกพัน และทรัพย์สินรายได้ด้วยนะครับก็จะมีความมั่นคงด้วย ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น ราชาเหรียญนะครับอันนี้การงานดีขึ้นนะครับจะมีความมั่นคง การทำธุรกิจการเจรจาการวางแผนจัดการบริหารการงานก็จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับไม่ว่างานประจำหรือว่างานส่วนตัวมีโอกาสที่จะรักษาความมั่นคงไว้ได้นะครับแล้วเรื่องการเงินดีมากๆนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนไม่น้อยด้วยนะครับเป็นคนที่วางแผนการเงินได้ดีด้วยมีความรักมีความเข้าใจมีความอบอุ่นชีวิตดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวมีความรักมั่นคงครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็น9เหรียญโอกาสก็ดีเยี่ยมโชคลาภมีเข้ามาตลอดทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นนะครับและก็สุภาพสตรีชาววันอาทิตย์ก็ยังเด่นที่เรื่องความเชื่อมั่นด้วยทำงานมีอาชีพมีความมั่นคงได้สบายๆด้วยนะครับ สรุปดวงคนวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงคนมีโอกาสที่ดีในการที่จะแก้ไขปัญหาจากอดีตความผิดพลาดความล้มเหลวหรือไม่ก็ความไม่ถูกต้องทั้งหลายทั้งปวงสามารถสะสางจัดการได้นะครับทำสัญญาใหม่เจรจาตกลงการงานใหม่ๆได้หรือไม่เรื่องของคดีความเรื่องของกฎหมายก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีด้วยนะครับวันนี้มีรูปแบบการบริหารงานสร้างความมั่นคงได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทรัพย์สินรายได้มั่นคงความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันมีลูกหลานบริวารที่ดีด้วย และที่สำคัญครับโอกาสของโชคลาภการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันจันทร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ดวงวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต โชคลาภโอกาสนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ ชาววันจันทร์นะครับวันนี้อาจจะเจอปัญหาเจอเรื่องยุ่งๆนะครับอาจจะมีความสับสนมีตัวแปรมีอะไรที่เข้ามาแทรกแซงให้เกิดความเสียหายนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นั่นคือ The Moon นะครับความคลุมเครือความสับสนปัญหาทางด้านจิตใจหรือไม่ก็อาจจะมีความกังวลมีความเครียดอยู่กับเรื่องบางเรื่องนะครับรอคอยการตัดสินใจรอคอยที่จะสะสางในช่วงเวลานี้อาจจะต้องหนักแน่นไว้ก่อนนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นเดวิลนะครับเป็นปัญหาที่เกิดเข้ามาแทรก ในเรื่องงานเงินหรือว่าก็เรื่องความรักด้วยนะครับการงานวันนี้อาจจะมีงานเข้าเยอะแต่ว่าท่านต้องรอบคอบนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีงานที่ไม่ปกติเข้ามาด้วยคือมันผิดปกติอาจจะมีการปกปิดข้อมูลหรือว่าไม่มีความจริงใจนะทำให้เกิดความเสียหายในภายหลังนะครับเรื่องของการเงินรับทรัพย์หลายทางแต่ว่าปัญหาของเงินก็คือว่าจะมี เหตุจำเป็นหรือว่ามีใครบางคนมีเจตนาที่ทำให้ท่านเสียเงินเสียทรัพย์ได้ต้องรอบคอบนะครับส่วนเรื่องความรักยังไม่ค่อยลงตัวอาจจะมีตัวแปรมีตัวแทรกด้วยมีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ สุขภาพก็ยังเป็นปัญหาในช่วงนี้นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ควรจะระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 3 เป็นราชินีดาบนะครับเส้นทางของการตัดสินการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับยังมีโอกาส สุภาพสตรีชาววันจันทร์นะครับวันนี้ยังมีจุดเด่นคือความเข้มแข็งความเชื่อมั่นในตัวเองไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะครับท่านยังสามารถที่จะก้าวพ้นปัญหาได้นะครับด้วยพลังนะครับพลังที่มีสติปัญญาด้วยการตัดสินใจด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสบ้างนะครับแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับโอกาสอยู่ที่ลูกหลานบริวารนะครับก็จะช่วยกันทำอะไรที่เป็นปัญหาก็สามารถจัดการแก้ไขและก็เริ่มต้นใหม่ได้นะครับ สรุปดวงคนวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีปัญหานะครับอาจจะปัญหาเข้ามาแทรกแซงหลายเรื่องนะครับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักอาจจะมีเรื่องทำให้ไม่สบายใจเกิดความผิดพลาดต่างๆได้นะครับต้องรอบคอบต้องระวังทั้งเรื่องงานเงินและความรักนะครับสุขภาพด้วยอาจจะมีปัญหาวันนี้เรื่องของสภาพจิตใจก็ค่อยไม่หนักแน่นเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่ามีจุดเด่นมีจุดของการเปลี่ยนแปลงด้วยประสบการณ์ด้วยความรู้ความสามารถทักษะและสุภาพสตรีชาววันจันทร์ก็ยังมีความเข้มแข็งพอที่จะผ่านเหตุการณ์ไม่ดีไปให้ได้นะครับแล้วก็เริ่มต้นใหม่ลูกน้องลูกหลานบริวารร่วมกันสร้างอะไรดีๆรออยู่ครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันอังคารนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้งานก็คือเดินหน้าต่อไปเปลี่ยนแปลงได้หลายเรื่องนะครับบางทีอาจจะมีการเดินทางไกลด้วยการเงินก็อยู่ในช่วงเวลาของการจัดการการบริหารให้เข้ารูปเข้ารอยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงมีอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับนั่นคือ2เหรียญ เรื่องการจัดการการวางแผนการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเพื่อให้เกิดความมั่นคงนะครับไม่ว่ารายรับรายจ่ายจัดการดูแลให้เป็นระบบมากขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นชาริออตนะครับเป็นดวงของการเดินทางการสร้างงานสร้างอาชีพการที่จะเปลี่ยนแปลงและก็มีแนวโน้มจะเดินทางไกลด้วยนะครับตั้งมั่นมั่นคงเดินหน้าต่อไปแก้ไขปัญหาแล้วก็มีอนาคตที่สดใสรออยู่แม้ว่าจะเหนื่อยหรือไม่ก็จะเปลี่ยนแปลงพัดพรากจากที่อยู่ในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็นราชา ถ้วยนะครับอาจจะมีความรู้สึกสับสนบ้างนะครับสำหรับท่านที่มีอายุมากขึ้นนะครับอาจจะรอคอยบางอย่างนะครับมีความหงุดหงิดมีความเหนื่อยหน่ายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น4เหรียญโอกาสก็คือการเงินยังมีนะครับมีรายได้มีเงินเข้าตลอดนะครับเพียงแต่ว่าต้องรอบคอบต้องบริหารดีๆนะครับ สรุปดวงคนวันอังคารนะครับวันนี้การงานคือการเปลี่ยนแปลงการเดินหน้าการที่อาจจะได้งานใหม่หรือไม่ก็เดินทางไกลๆสร้างงานสร้างอาชีพเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศได้นะครับการเงินอยู่ในช่วงของการวางแผนจัดการเพื่อให้การเงินมีความมั่นคงต่อไปนะครับเพราะว่าท่านมีทั้งรายรับและรายจ่ายนะครับส่วนความรักอาจจะยังไม่ลงตัวด้วยหรือไม่ก็อาจจะรอคอยบางทีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของงานเรื่องที่อยู่อาจจะกระทบต่อความรักบ้างนะครับส่วนโอกาสนะครับวันนี้ก็คือสร้างงานสร้างความมั่นคงเดินหน้าต่อไปได้และก็มีวินัยในเรื่องของการเงินนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธดวงวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้โอกาสดีคือการเดินหน้าต่อไปนะครับมีการจัดการมีการเรียนรู้มีความเข้าใจและก็มีความสมหวังรออยู่นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ3ถ้วยนะครับวันนี้อารมณ์ดี จิตใจก็สบายๆมีความสำเร็จในสิ่งที่รอการงานการเงินดีขึ้นความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับและก็ประสบผลสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีงานเลี้ยงงานฉลองมีความพอใจมีความสุขเกิดขึ้นครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็นราชินีถ้วยนะครับวันนี้สุภาพสตรีชาววันพุธนะครับวันนี้เรื่องงานเงินอยู่ในความพร้อมมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงนะครับเพียงแต่ว่าท่านอาจจะกำลังรอคนรักนะครับอาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือไม่ก็รอสิ่งที่จะมาเติมเต็มความรู้สึกในใจให้ดีขึ้นครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น3ไม้เท้านะครับโอกาสดีขึ้นนะครับจะมีการเดินทางหรือไม่ก็มีการทำสัญญามีงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับวางแผนจัดการมีการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมในช่วงเวลาสั้นๆหรือไม่ก็ทำงานเป็นหมู่คณะอบรมสัมมนาเหล่านี้เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับและก็มีเงินมีรายได้เริ่มมีความรักสำหรับคนที่รอคนรักนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น6เหรียญนะครับโอกาสดีนะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรื่องของการเงินโชคลาภมีเงินสะพัดเงินเข้านะครับ สรุปดวงคนวัน พุธวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นและก็สานต่อทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับวันนี้ประสบผลสำเร็จในเส้นทางอาชีพมีรายได้มีความมั่นคงขึ้นความรักลงตัวสำหรับท่านที่รอคนรักสุภาพสตรีนะครับอาจจะกำลังรออยู่นะครับงานเงินสมบูรณ์ดีรอคอยคนรักหรือว่ารอคอยบางอย่างที่จะเติมเต็มในช่วงเวลานี้และก็ยังมีโอกาสที่ดีนะครับส่วนเรื่องของโชคลาภมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีผู้ใหญ่สนับสนุนเงินเข้าเงินสะพัดนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภนะครับมาดูกันครับ ชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้จะประสบความสำเร็จที่ดีมากๆนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทแต่โอกาสท่านก็คือความยิ่งใหญ่ความสมบูรณ์รายละเอียดต่างๆของดวงมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับคือสตริงบทบาทสุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีวันนี้มีความเป็นผู้นำสูง มีความเชื่อมั่นในตัวเองแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วขึ้นและก็มีทักษะพิเศษต่างๆเข้ามามากเป็นพิเศษด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับวันนี้จะทำอะไรก็จะสำเร็จด้วย ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น3ดาบนะครับยังมีเรื่องที่ควรระวังนะครับสำหรับชาววันพฤหัสบดีนั่นคือความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทอย่าใจร้อนนะครับวันนี้จะทำอะไรขอให้ลดอารมณ์ลดคำว่าใจร้อนหนักแน่นมีเหตุผลไว้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น10ถ้วยนะครับบรรยากาศดีๆสดใสสมหวังมั่นคงกำลังมานะครับงานก็ดีขึ้นนะครับมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมมีงานฉลองด้วยนะครับพบเจอคนจำนวนมากความสำเร็จทางการเงินไม่ต้องพูดถึงนะครับวันนี้ร่ำรวยได้และก็มีความรักที่ดีด้วยนี่คือบรรยากาศที่ดีครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น Emperor นะครับดวงใหญ่ๆเลยนะครับวันนี้จะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมโชคลาภก้อนใหญ่ทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นและก็มีชื่อเสียงมีบารมีนะครับมีเกียรติยศมากๆนะครับสรุปดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของคนที่มีลักษณะความเป็นผู้นำนะครับไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับโดดเด่นมั่นคงขึ้นมาด้วยในช่วงเวลานี้นะครับแก้ไขปัญหาก็รวดเร็วขึ้นและก็มั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยมีความสำเร็จที่ดีมากนะครับงานเงินความรักงานเลี้ยงกิจกรรมคนเยอะๆนะครับวันนี้โดดเด่นเป็นพิเศษนะครับโชคลาภก้อนใหญ่ก็เข้ามาตลอดแต่ในก็ตามวันนี้อย่าใจร้อนนะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งอยู่ด้วยต้องระวังนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันศุกร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภนะครับเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องชาววันศุกร์นะครับวันนี้ก็มีโอกาสดีเยี่ยมนะครับมีงานมีเงินมีโชคลาภมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเสริมสุดยอดมากเลยนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือราชาไม้เท้านะครับโดยส่วนตัวแล้วคือมั่นคงอยู่แล้วการงานนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์เด่นด้วยการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็จะประสบผลสำเร็จนะครับวันนี้การงานเป็นจุดที่เข้มแข็งด้วย ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น The Sun มีเส้นทางของดวงตะวันนะครับนั่นหมายความว่ามีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีความรุ่งเรืองพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสมั่นคงมั่งคั่งแบบสุดๆนะครับใครก็ฉุดไม่อยู่ดวงแบบนี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นสี่ไม้เท้านะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับก็มีโอกาส ไม่ใช่ว่าคนที่ทำอะไรเด่นอยู่แล้วนะครับคนเริ่มต้นคนรอคอยโอกาสก็จะเริ่มสมหวังการงานการเงินความรักเริ่มดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เติบโตได้ต่อไปในอนาคตครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น Judgment นะครับโอกาสดีมากๆนะครับมีโชคลาภมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเต็มที่นะครับวันนี้ผลบุญส่งนะครับและก็มีโอกาสที่ดีนะครับรับทรัพย์ก้อนใหญ่มีข่าวคราวเรื่องราวดีๆเข้ามาตลอดเหมือนกับว่าท่านกำลังจะได้รับพรวิเศษนะครับสรุปดวงชาววันศุกร์วันนี้ดวงดีมากๆโดดเด่นมั่นคงสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาและรอคอยการเริ่มต้นใหม่ก็ดีหรือไม่คนที่ทำงานอยู่แล้วก็จะมีความรุ่งเรืองต่อไปมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยลงตัวมากๆนะครับและนอกจากนี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลยังส่งมาเต็มที่นะครับอธิษฐานได้ขอพรได้ประสบความสำเร็จมากๆครับ ต่อมาครับพี่น้องคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันได้เลยครับ คนวันเสาร์นะครับวันนี้มีเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อมีเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นมีความสำเร็จแบบมารวดเร็วด้วยนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีความอึดอัดในเหตุการณ์บางอย่างนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์เป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือเมจิเชียนนะครับดวงของคนที่จะมีความสำเร็จอย่างรวดเร็วมีชื่อเสียงมีเกียรติยศเข้ามาแบบมากๆแบบไม่น่าเชื่อหรือไม่ท่านอาจจะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบที่เราไม่คาดคิดนะครับอาจจะมีเรื่องเหตุการณ์อัศจรรย์นะครับงานมีชื่อเสียงแบบไม่น่าเชื่อรายได้เกิดขึ้นมาแบบรวดเร็วหรือไม่ก็อาจจะรับเงินแบบฟลุกๆนะครับหรือบางทีก็อาจจะเจอเรื่องราวที่เราไม่คิดว่าจะเจอนะครับวันนี้ก็มีรายได้มีการเงินมีชื่อเสียงแต่ว่าจุดที่อาจจะเป็นปัญหาคืออาจจะมีอารมณ์ที่ร้อนไปนิดหนึ่งนะครับเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปหรือไม่ก็มักจะทำอะไรตามใจตัวเองก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น7เหรียญนะครับเรื่องของการเงินนะครับวันนี้จัดการบริหารดีๆนะครับเพราะว่าท่านอาจจะใช้จ่ายแบบสบายๆไม่วางแผนก็จะเกิดปัญหาได้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็น8ดาบนะครับอันนี้เป็นเรื่องของภาระเรื่องของความอึดอัดใจเรื่องของอะไรบางอย่างที่มันผูกมัดอยู่นะครับรวมทั้งปัญหาสุขภาพด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววัน เสาร์นะครับเป็น1ไม้เท้านะครับโอกาสยังดีในการที่จะเริ่มต้นนะครับไม่ว่าจะเริ่มต้นทำอะไร ก็ยังมีแนวโน้มที่ดีขึ้นรวมทั้งจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะครับ สรุปดวงคนวัน เสาร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่มีแนวโน้มจะได้รับความสำเร็จอย่างมากมายรวดเร็วแบบไม่น่าเชื่อทั้งการงานมีชื่อเสียงมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับและที่สำคัญนะครับรายได้การเงินก็จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยนะครับเพียงแต่ว่าท่านอาจจะใช้จ่ายแบบไม่ค่อยรอบคอบไม่มีความระมัดระวังก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับความรักอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับด้วยความเชื่อมั่นหรือว่าก็อาจจะคิดกันคนละอย่างในช่วงนี้นะครับปัญหาสุขภาพยังมีความอึดอัดใจยังเกิดขึ้นอยู่นะครับใช้จ่ายการเงินรอบคอบระมัดระวังวางแผนนิดหนึ่งนะครับส่วนโอกาสคือการเริ่มต้นที่ดีมีสิ่งดีๆรออยู่มีแนวโน้มที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะครับ เอาละครับวันนี้ก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับทั้งเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและก็โชคลาภนะครับเป็นการบอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆประสบความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ